แมวน้ำเสือดาวที่กำลังไล่ล่าเพนกวินเจนทูบนน้ำแข็งในทวีปแอนตาร์กติกา แมวน้ำเสือดาวเป็นนักล่าที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารในแถบแอนตาร์กติก รองจากวาฬเพชฌฆาต เพนกวินเป็นเหยื่อหลักของแมวน้ำเสือดาว ซึ่งพวกมันจะกินเพนกวินได้ถึงวันละ สิบสอง ตัว เพนกวินเจนทูเป็นเพนกวินที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ สาม ของโลก และมีลักษณะเด่นคือ มีแถบสีขาวกว้างอยู่เหนือตา เพนกวินเป็นนกที่บินไม่ได้ แต่ปรับตัวให้ใช้ปีกในการว่ายน้ำและดำน้ำแทน แมวน้ำเสือดาวเป็นนักล่าที่มีประสิทธิภาพ และเป็นสัตว์นักล่าอันดับต้นๆ ในระบบนิเวศของแอนตาร์กติก พวกมันมีชื่อเสียงในเรื่องการล่าเพนกวิน และลูกแมวน้ำตัวอื่นๆ เพนกวินเจนทูเป็นเพนกวินขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ สาม และเป็นที่รู้จักในเรื่องแถบสีขาวกว้างๆที่อยู่เหนือตา เพนกวินเจนทูสามารถว่ายน้ำได้เร็วถึง สามสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งช่วยให้พวกมันหลบหนีจากผู้ล่าได้